มันปลาตัวหนึ่ง 50 60 มันก็บ่ได้
ข้าวจี่ครับ อันนี้ข้าวจี่ นี่ก็มันเชื่อม
ยายนะยาย
นี่ครับ วันนี้ก็ โอ้ วันนี้ตื่นสายนะครับ นี่ครับ ก็ตื่นสายนี่เวลาประมาณ 8 โมงแล้วมั้งครับเนี่ยฮะ ตอนนี้คุณยายจิตก็ขายข้าวจี่นี่ครับ ข้าวจี่ มีข้าวจี่นะครับ
ฝนตกก็ขาย มีลูกค้ามาเรื่อยๆ
นี่ฝนตกนะฮะ มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะ คุณยายบอก คุณยายขายจันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมข้าวจี่
จ้า
นี่ฮะ ขายข้าวจี่จันทร์พุธศุกร์ แล้ววันนี้มีอะไรฮะ มาเนี่ย มีมันเชื่อมนะ ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ยครับ
ถุง 15 บาท
นี่มีมันเชื่อมนะฮะ ถุง 15 บาทนะฮะ นี่ครับถุง
ถูกๆ ค่ะ
15 บาท เนี่ยคุณยาย วันนี้กับบรรยากาศฝนตกนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศฝนตกนะครับ วันนี้นะฮะ นี่ฮะ ให้ดูได้เลยว่าฝนตกจริง ๆ นะครับ วันนี้นะฮะ นี่ฮะ บรรยากาศฝนตกนะฮะ เช้านี้ตกตั้งแต่ตี 3 นะครับ เมื่อคืนตี 3 ตี 3 ตกหนักมากเลยนะครับ นี่ฝนตก นี่ฮะ ตี 3
เมื่อคืนนี่นะ
ตี 3 นะ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ตี 3 ฝนตกนะฮะ ตกหนักมากนะฮะ ช่วงนั้น แล้วตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับ นี่ครับ คุณยายจิตก็ยังทำข้าวจี่
ตกตั้งแต่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว เรื่อยๆ เรื่อยๆ มา
แต่ตกหนัก ตกหนักตี 3 คุณยาย
คิดว่าจะขายของไม่ได้เลย
นี่ฮะ ก็คุณยายจิตนะฮะ มาอุดหนุนคุณยายจิตได้นะครับ วันนี้ก็มีข้าวจี่เหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับน้องส้มก็นี่ฮะ หมดแล้วฮะ ข้าวแกงวันนี้ครับ นี่ฮะ หมดแล้ว วันนี้คุณยายจิตก็ทำเข้ากับบรรยากาศจริงๆนะ ข้าวจี่นะครับ นี่ครับ โอ้โห
โอเค
วันนี้นี่ฮะ มาอุดหนุนคุณยายจิตนะฮะ ก็มีแม่จอมนั่งให้กำลังใจคุณยายจิตอยู่นะฮะ แล้วแม่จอมก็ซื้อไปแล้ว อุดหนุนไปแล้ว แม่จอมบอกใส่บาตรเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ได้ใส่เลยวันนี้
วันนี้ไม่ได้ใส่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใส่ ไม่ทัน
อ๋อ วันนี้แม่จอมบอกไม่ได้ใส่บาตร ไม่ทันนะครับ วันนี้ตื่นสายเพราะว่าเนื่องจากฝนตกนะครับ วันนี้ นี่ครับ แต่คุณยายจิตก็ตื่นแต่เช้าเพราะว่ามีลูกค้าสั่งเหมือนเดิมนะฮะ คุณยายจิต
ลูกค้าสั่ง
ลูกค้าสั่ง คุณยาย
ก็ปิ้งไม่ทันแล้ว
นี่ฮะ ลูกค้าสั่ง คุณยายจิตก็เลยต้องจุดเตาตั้งแต่เช้ามืด แต่ผมก็ไม่ได้ตื่นนะ เนื่องจากเมื่อวานผมไปปีนต้นเชอร์รี่ นี่ฮะเจ็บเลยครับเจ็บไหล่นะครับตอนนี้
ตกลงมาบอกเขาเจ็บ
ไม่ได้ตกครับยายมันปีนแล้วทีนี้สงสัยกล้ามเนื้อมันจะอักเสบเราไม่เคยปีนไง
เออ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 
ผมก็เลยวันนี้ก็เลยตื่นสายฮะแต่ก็ยังทันคุณยายจิตอยู่นะครับนี่ครับ
ว่าตกเด้ อันนี้ปิ้งข้าวจี่เยอะหน่อย
ครับผม ส่วนน้องส้มก็หมดแล้วครับกับข้าวหมดแล้วครับน้องส้ม
มันจะหมดแล้วรีบมาซื้อ
นี่ครับอันนี้คุณยายจิตนะครับก็รีบมา นี่ฮะมีมันเชื่อมด้วยนะครับวันนี้ครับนี่ครับ
อืม
มันเชื่อมปะทะ
มาข้าวจี่
ข้าวจี่นะฮะวันนี้
มันเชื่อมภาษาข้าวจี่
นี่ฮะมาอุดหนุนกันได้นะครับคุณยายบอก
บ่แหลก
นี่ครับวันนี้เป็นบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำนะครับผมก็
ตกทั้งวัน
กางร่มเลยนะครับนี่ฮะ นี่เริ่มลงหนาเม็ดนะฮะเม็ด หนาเม็ดยิ่งขึ้นนะครับฝนนะครับนี่ ก็วันนี้ก็ตื่นสาย เนื่องจาก เมื่อวานปีนต้นเชอรี่นะครับก็เลย หลังไอ้นี่ไปแล้วครับตอนนี้ปวดหลัง สงสัยกล้ามเนื้อจะอักเสบนะครับเพราะว่าผมไม่เคยปีนมาเป็น10กว่าปีแล้วครับ10กว่าปี20ปีครับไม่เคยปีนต้นไม้ ไปปีนเมื่อวานนี้ก็เลย เรียบร้อยแล้วครับไหล่ครับ ไหล่ด้านซ้ายนะครับก็รู้สึกปวด เดี๋ยวก็จะทานยานะครับวันนี้ครับทานยาก็น่าจะอาการจะดีขึ้นนะครับ นี่ฮะวันนี้ก็
เอามาชิมก่อนแล้ว
มาอุดหนุนข้าวจี่คุณยายจิตได้นะครับยังขายเหมือนเดิมนะฮะที่เดิมนะครับคุณยายจิตนะครับ นี่บรรยากาศตอนนี้ก็คือฝนตกนะครับ นี่ครับ ใช่ขายอย่างเดียวนะฮะคุณยายบอก
ขายอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับใคร
ใช่เนี่ยฮะเข้ากับบรรยากาศนะฮะนี่ฮะน้องปลาก็มาอุดหนุนคุณยายจิตเหมือนเช่นเคย
กินข้าวจี่กับฝนตกวินวิน
นี่ฮะ เข้ากับบรรยากาศเนาะ
กินและกันนอน
กินแล้วก็นอน
เข้ากับบรรยากาศนะฮะนี่ฮะวันนี้บรรยากาศฝนตกฮะ
ไหนล่ะ
เอาสลับมามันบอกเขามา
แต่ละคนก็ต้องกางร่มออกมานะครับนี่ครับ เปียกจริงนะครับไม่ใช่ฝนเทียมนะฝนจริงนะครับนี่ครับ
จริงค่ะสมจริง
ไม่ใช่ฝนเทียมนะครับนี่ตกลงมาเริ่มแรงขึ้นแล้วครับเนี่ยช่วงสายๆนี่ครับก็รีบมากันนะครับ
มามันพันมาก เอามา ให้ระเบิดดอกกระเทียมยังเหลือเขาอยู่
โอ้มันเฮ็ดหลายอยู่
วันนี้
เพื่อเด็กหน่อยเพราะว่าบางทีเขาเหนียวว่าท่าน
มีข้าวจี่คุณยายจิตก็ ตอนนี้ก็อีกนิดเดียวก็จะหมดแล้วนะครับนี่ฮะคุณยายบอกวันนี้ทำเยอะด้วยนะครับ
คุณยายจิตจ๋าจ่ายค่า เบิกทาง
อ่า จ้ะ ขอบคุณ
นี่นะครับ คุณยาย จิตให้ชิมอีกแล้วข้าวจี่คุณยายจิตนี่ครับนี่ฮะโอ้โหชุบไข่สองรอบใช่ไหมคุณยาย
เนี่ย จ้ะ
นี่ครับวันนี้ก็
สองรอบทุกครั้งเลยแผงหนึ่งก็ใกล้จะหมดแล้ว
ครับขอบคุณคุณยายจิตนะครับ เดี๋ยวผมจะทานให้ FC แล้วก็ ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมได้ดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนข้าวจี่คุณยายจิตนะครับ นี่ฮะดูกันได้เลยนะครับ นี่ครับก็ จะชิมข้าวจี่คุณยายจิตนะนี่ฮะ
อร่อยอร่อยอร่อยครับผมอร่อยอร่อย
ผมร้อนอร่อยครับแม่ฮะ
ครับผม
แม่ฮะ
นี่ครับเนี่ย
ดมเขาอุดหนุนได้นะฮะนี่ฮะโอ้โหทั้งมัน
นี่คืออะไร
มันเชื่อมนะ ข้าวจี่คุณยายจิตนะฮะร้อนๆ กรอบนอกนุ่มใน เนี่ยฮะคุณยายจิตให้ชิมนะทุกวันนะฮะถ้าคุณยายจิตขายนะครับ เนี่ย อ๋อฮะ
เดือนหน้านี่จิตจะไปทำโรงทานข้าวจี่อยู่สระแก้ว
ว่า
ตามไปเลย
เดือนหน้านะฮะ
ตามไปดู
เดือนนี้ล่ะคุณยาย
เดือนหน้าเดือนพฤศจิกาวันที่ 4 ที่ 5
อ๋อคุณยายจะไปทำโรงทานข้าวจี่
ที่จังหวัดสระแก้ว
บุญ ออกพรรษาบุญกฐินนะฮะ
บุญกฐิน บุญกฐิน
ที่จังหวัดสระแก้วนะนี่ข้าวจี่คุณยายจิตก็จะไปโน่นเลยนะครับ
ทำโรงทานจ้า
ไปที่จังหวัดสระแก้วนะฮะ
ทำโรงทานข้าวจี่จ้า
โรงทานข้าวจี่นะฮะเนี่ยฮะ
ไปต่างจังหวัดจ้า
คุณยายจิตจะ
ตามไปดูเลยนะคะ
นี่ฮะ ดังไกลถึงปราจีนบุรีนะครับข้าวจี่คุณยายจิต <laughs> โน่นแหละครับ ก็ไป ออกโรงทานที่ ปราจีนบุรีนะครับ คุณยายบอก
อ๋อจองตัวไว้แล้ว
นะจองตัวไปแล้วนะฮะนี่เห็นไหมครับว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ ก็มี FC นี่ฮะมาจองตัวคุณยายจิตไปแล้วนะครับ ที่ปราจีนบุรีนะครับ พบกับข้าวจี่คุณยายจิตได้นะครับ ในวันเทศกาล
จังหวัดสระแก้วจังหวัดสระแก้ว
บุญกฐินนะครับ ที่สระแก้วนะฮะสระแก้ว
ค่ะจังหวัดสระแก้วค่ะ
แก้ไขนะครับ เป็นจังหวัดสระแก้วนะครับ เนี่ยบุญกฐินนะครับ คุณยายจิตนะครับ ข้าวจี่คุณยายจิตดังไกลถึงจังหวัดสระแก้วแล้วนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ฝาก FC ทุกท่านและก็ท่านผู้เข้ามารับชมนะฮะฝาก กดไลค์กดแชร์ช่องเขมชาตินะครับ แล้วก็ฝากข้าวจี่คุณยายจิตด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ